Beyoncé เศรษฐี Superstar ผู้ใช้ชีวิตติดดินครับ เมื่อพูดถึงชื่อเสียงของ Beyoncé นะครับ วินาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเธอในฐานะหนึ่งในนักร้อง นักแสดงและผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านในโลกนี้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เบื้องหลังความสำเร็จและความมั่งคั่งของตัวเธอเองนะครับ Beyoncé กลับเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและไม่ฟุ่มเฟือย ซึ่งทำให้เธอแตกต่างจากดารานักร้องระดับโลกหลายๆคนนะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับไปสำรวจประวัติและก็รายละเอียดการใช้ชีวิตการติดดินของ Beyoncé ที่น่าสนใจกัน Beyoncé นะครับ ตัวเธอเกิดวันที่ สี่ กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ที่เมืองฮูสตัน รัฐเท็กซัสนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา เธอเริ่มต้นอาชีพนักร้องในวัยเด็กโดยเข้าร่วมกับกลุ่มกรุ๊ปเกิร์ลอย่าง Destiny Child ซึ่งประสบความสำเร็จมากในทศวรรษที่ สิบเก้า นะครับ ต่อมาตัว Beyoncé เองได้เริ่มต้นอาชีพนักร้องเดี่ยว แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามด้วยเพลงฮิตอย่าง Crazy in Love Single Ladies and Halo นะครับ เรามาดูการใช้ชีวิตการติดดินของ Beyoncé เป็นอย่างไรนะครับ โดยแม้จะเป็นเศรษฐีระดับพันล้านนะครับ แต่ก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่เรียกได้ว่ามีอิทธิพลมากที่สุดในวงการบันเทิง Beyoncé กลับเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและก็ไม่ฟุ่มเฟือย ซึ่งสามารถอธิบายได้ ในหลายๆสิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกก็คือการให้ความสำคัญกับครอบครัว Beyoncé มักเน้นให้ความสำคัญกับการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวโดยเฉพาะสามีอย่างเจซีนะครับ แล้วก็ลูกๆของพวกเขาด้วย เธอเลือกที่ใช้ชีวิตในบ้านพักที่สบายๆและไม่ต้องมีการตกแต่งที่หรูหรา อันดับถัดมาในเรื่องของการทำงานเพื่อสังคมนะครับ Beyoncé ได้ใช้ชื่อเสียงแล้วก็ทรัพย์สินนะครับของเธอในการทำงานเพื่อสังคม แล้วก็ยังสนับสนุนองค์กรการกุศลต่างๆ โดยตัวเธอได้ก่อตั้งมูลนิธิ เบกูดนะครับ ซึ่งช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมทางสังคมอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนในเรื่องของการแต่งกายและก็การใช้ชีวิตประจำวันนะครับ แม้ว่าตัว Beyoncé เองจะมีแบรนด์เสื้อผ้าและก็เครื่องประดับของตัวเธอเอง แต่เธอมักปรากฏกายในชุดที่เรียกว่าเรียบง่าย และ ไม่ฟุ่มเฟือยในชีวิตประจำวัน การแต่งกายของเธอนั้นจะสะท้อนถึงความเป็นตัวของตัวเองนะครับ และก็ความมั่นใจของตัวเองด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินนั้นตัว Beyoncé นะครับมีการจัดการทรัพย์สินและการลงทุนที่เรียกว่ารอบคอบ เธอเลือกที่จะลงทุนในธุรกิจที่มีความมั่นคงและ โอกาสเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ โดยนอกจากนี้นะครับ เธอยังมีการบริหารทรัพย์สินอย่างมีประสิทธิภาพด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการใช้ชีวิตแบบติดดินของ Beyoncé เองเป็นการแสดงถึงความเป็นตัวของเอง และการให้ความสำคัญกับสิ่งสำคัญอื่นๆในชีวิตด้วยนะครับ เช่นครอบครัวและการทำงานเพื่อสังคม แม้ว่าตัวเธอจะเป็นเศรษฐีแล้วหรือจะเป็นที่รู้จักระดับโลกด้วย แต่การใช้ชีวิตของเธอนั้นกลับสะท้อนถึงความเรียบง่ายและความเป็นจริงนั่นเอง
สนับสนุนรายการโดยชีวิตตา ปวดเมื่อยนึกถึงชีวิตตา